ที่เกี่ยวข้อง ตลอดไป จนกว่าบางอย่างในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะครับ มันกฎหมายเดียวกันนะครับ แต่มันคนละมาตรากันที่จะถือเป็นผู้ค้าเนี่ย ก็ต้อง ซึ่งสามารถจะเข้ามาฟังได้อะไรได้ แต่เราคือผู้ค้านะครับ แล้วก็พูดทันทีเนี่ยไม่ใช่ผู้เสพแล้วยาไอซ์ มันก็ตั้งแต่ 20 กรัมขึ้นไปต่ำลงมาก็คือบทบาทของยาเสพติด ในพื้นที่ จังหวัดนี้เป็นสิ่งที่ ทุกฝ่าย รัฐบาลซึ่งแก้ซึ่งท่าน หัวหน้าคณะก็คือท่านประธาน ครั้งสุดท้ายเนี่ย นะครับโครงการนี้ อยากจะมาฟังปัญหา ข้อมูล นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งซึ่งจริงแล้วในพวกนี้เป็นพวกที่คลุกเสร็จแล้วมาอ่านนิดแล้วก็ส่งให้ทางฝ่ายเราเนี่ยสั่งการให้
ท่านไม่ต้องทางท่านผู้ช่วยได้ แต่ถ้าท่านอยากจะบอกเล่าให้ หมู่อื่นฟังต้องไป พูดง่ายๆว่างดวันเดียว นะฮะ งดวันเดียวนอกนั้น
เด็จพระบรมคือฟ้าชายเนี่ยจะ60 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม เนื่องในโอกาสปีมหา
การที่จับยาเสพติดไป แล้วปล่อยผู้ออกมาไว ตอนนี้ก็บอกว่าตำรวจต้องการเอามา